สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวนะคะพารวยสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดคัดมาเน้นๆนะคะ เด่นวิ่งบนล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาแอดให้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เราก็มาดูแนวทางกันต่องวด หวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ รวมเซียนนะคะ ชุดคัดมาเน้นๆ นะคะงวดวันที่ยี่สิบแปดนะคะงวดนี้นะคะเลขชนกันอยู่ที่ที่แปดนะคะเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดท่านผู้ชมนะคะก็ เด่นวิ่งนะคะของเซียนใบเฮเด่นศูนย์ร่องแปดนะคะ ของเซียนใบเฮเด่นศูนย์ร่องแปดของเซียนเป๋เด่นแปดนะคะ เด่นแปดรองห้านะคะ ชนกันที่แปดสามและแปดเก้านะคะของพ่อเฮงแปดสามสามแปด และหนึ่งสามนะคะ นะคะคัดมาที่ เด่นแปดนะคะ เด่นแปด แปดจะคงเหลือป่ะนะคะเด่นแปดนะคะรองเก้านะคะเด่นแปดรองเก้า นะคะงวดนี้บ่ได้เอาหลักเดียวกันนะคะ เด่นแปดนะคะวิ่งแปดรูดแปดนะคะชนกันอยู่ที่แปดสามและเก้าสาม แปดเก้าเก้าแปดนะคะ ตัวกันนะคะแปดเจ็ดและเก้าเจ็ด เบิ้ลแปดแปดนะคะเอาเขาเขียนติดกันเนาะนะคะ ชุดสามตัวนะคะสามตัวบน หลักร้อยนะคะหลักร้อยนี่ หลักร้อยหนึ่งนะคะผู้ชมหลักร้อย สูตรหวยให้หลักเลยนะมัน สูตรหวยได้หลักห้า หลักหาก็หลักหนึ่งนะคะแอดมินจะคัดที่ คัดเอาหลักหาเลยค่ะ มีหนึ่งกับหานะคะหลักห้าแปดสาม หนึ่งเก้าสามนะคะ ห้าแปดเก้า เด่นสุดๆนะคะ นะคะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดนะคะรองที่เลขเก้านะคะแปดหนึ่งแปดสามแปดเก้านะคะเก้าสามเก้าเอ้ยเก้าห้าเก้าสามเก้าศูนย์นะคะแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ตัวเบิ้ลแปดแปดและเก้าเก้านะคะชุดสามตัวนะคะห้าแปดสาม หนึ่งเก้าสาม ห้าแปดเก้านะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะ ในแนวทางนะคะศูนย์หวยลาวนะคะเลขเด่นเลขวิ่งนะคะเข้าทุกงวดนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ส่วนของเซียนเปนะคะมันให้มากนะคะของเซียนเปเข้าบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะบนบนให้เด่นแปดนะคะรองหานะคะเจาะห้าศูนย์ และแปดสามนะคะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ขอให้ปังนะคะกันต่องวดนะคะ